สเปคในบ้านเราเนี่ยดีกว่าในต่างประเทศด้วยซ้ำนะครับในราคาที่เท่ากัน มันถ่ายสวยอะคือผมไม่รู้จะบรรยายยังไงคือมันถ่ายสวย มันเกิดมาเพื่อถ่ายคนน่ะคือแบตมันน้อยอะแบตมัน 4,000 มิลลิแอมป์แม่งอะทำไมมันอึดได้ขนาดนี้
I wanna take you to a place not very far from here.
กราบสวัสดีท่านผู้ชมว่านะครับก็กลับมาเจออีกครั้งกับการรีวิวสมาร์ทโฟนรุ่นใหม่จากแบรนด์ vivo นะครับชื่อรุ่นว่า vivo V23e 5G นะครับเป็นรุ่นที่เพื่อนๆทางบ้านเนี่ยขอเข้ามาเยอะมากนะครับ vivo เนี่ยเขาส่งมาให้เราลองเล่นนะครับก่อนที่เขาจะเปิดตัวในประเทศไทยเนี่ยประมาณ 2 สัปดาห์นะครับจริงๆแล้วเนี่ยจะเรียกว่าก่อนที่จะเปิดตัวที่ใดบนโลกมนุษย์ใบนี้ก็ได้เพราะรุ่นที่เราได้มาเนี่ยผมอยากจะบอกว่าโมเดลในต่างประเทศกับโมเดลในบ้านเราเนี่ยนะครับไม่เหมือนกันเลยไม่เหมือนทั้งเรื่องของ CPU ไม่เหมือนทั้งเรื่องของกล้องนะครับคือการใช้งานเนี่ยคนละแบบกันแน่นอนสเปคในบ้านเราเนี่ยดีกว่าในต่างประเทศด้วยซ้ำนะครับในราคาที่เท่ากัน แปลกนะครับ vivo รอบนี้ทำมายังไงก็ไม่รู้เหมือนกันแต่ว่าสเปคในบ้านเราเนี่ยได้มาดีกว่าอันนี้ต้องชื่นชมราคาเปิดตัวเขาอยู่ที่ 12,999 บาทสเปคโดยคร่าวๆนะครับของ vivo V23e 5G ตัวนี้เนี่ยนะครับก็มาพร้อมกับขนาดหน้าจอเดิมเลยครับ 6.44 นิ้วนะครับความละเอียดเป็น Full HD Plus แล้วก็ Panel เป็น AMOLED สังเกตดูนะครับว่าตรงนี้จะไม่ใช่หลุมในจอเป็นติ่งหยดน้ำนะครับซึ่งแปลกมากเพราะว่าแบรนด์อื่นๆถ้าเป็น mid range เนี่ยจะเป็นหลุมในจอจะเป็นอะไรกันหมดแล้วใช่ไหมตัวนี้ที่เขายังทำมาเป็นติ่งหยดน้ำเนี่ยนะครับเพราะว่าเขาใส่กล้องหน้าที่มันพิเศษกว่าชาวบ้านชาวเมืองเขามาให้นะครับเดี๋ยวไว้คุยกันเรื่องกล้องอีกทีนึงนะ CPU ที่ใส่มาให้อันเนี้ยดีกว่าต่างประเทศนะครับ CPU ที่ vivo V23e 5G บ้านเราได้เนี่ยเป็น Dimensity 810 5G แรงไหมแรงเน้นประหยัดพลังงานด้วยแรงด้วย 5G เสถียรด้วยและผลิตอยู่บนเทคโนโลยีการผลิตแบบ 6 นาโนเมตร แรมให้มา8 กิกนะครับ Storage ให้มา 128 กิกและสามารถใช้งาน 5G แบบ 2 ซิมได้ สามารถใช้งาน Dual Mode Dual Standby ได้ให้มาคือแบบแจ่มมากนะครับกับราคานี้ตัวถาดซิมนะครับเป็นถาดซิมแบบไฮบริดนะครับก็คือซิม 1 ซิม 2 หรือจะใส่ SD card นะครับตัวนี้สามารถเพิ่ม Micro SD card ได้ด้วยเพิ่มได้สูงสุดนะครับ1 เทราไบต์ใช้งานไปเลยพี่เอาแต่พี่จะต้องการนะครับจะใส่ซิม 2 ที่เป็น 5G หรือจะใส่ SD card ก็ว่ากันไว้แล้วก็เขามีฟีเจอร์ Extended RAM นะครับก็คือเอาตัว Storage มาทำเป็น RAM เพิ่มไปได้อีกแบตเตอรี่ที่ให้มานะครับ 4,050 มิลลิแอมพร้อมกับ Fast Charge 44 วัตต์อาจจะแลดูน้อยเนาะ 4,050 วัตต์แต่ผมอยากจะบอกว่าผมเอาไปใช้งานมาเนี่ยนะครับแบตแม่งอึดมากนะครับคือเดี๋ยวไว้คุยตอนแบต Fast Charge ที่เขาให้มาครับ 44 วัตต์ถ้าเราเทียบกับ V21 เมื่อตอนกลางปีจะให้แบตเตอรี่มา 4,000 Fast Charge 33 วัตต์ตัวนี้ได้ 44 วัตต์มาถ้าเกิดว่าคุณชาร์จ 1% จนถึง 69% เนี่ยนะครับตามเลขสเปคนะเขาบอกว่าจะใช้เวลาประมาณ 30 นาทีซึ่งถือว่าเร็วมากกล้องหน้านะครับความละเอียด 44 ล้านนะครับมีฟีเจอร์ Eye Auto Focus มาให้เหมือนกับ vivo V20 เหมือนกับ vivo V21 Series นะครับแล้วก็กล้องหลังครับให้มาทั้งหมด 3 ตัวนะครับเป็นกล้องหลัง 50 ล้าน f 1.8 1 ตัว กล้องหลังที่เป็นเลนส์ Ultra Wide 8 ล้านอีก 1 ตัว แล้วก็เลนส์ macro อีก 1 ตัวนะครับรวมแล้วทั้งหมดเนี่ยมีมาให้ทั้งหมด 3 เลนส์นะครับก็แล้วแต่การใช้งานคนครับแต่ว่าสำหรับผมเนี่ยถ้าเกิดว่าใช้งานทั่วๆไปนะพอได้นะครับเท่าที่ผมไปลองกล้องมาอันนี้ spoil ไว้ก่อนนะครับผมว่ากล้องหน้าเด่นกว่ากล้องหลังเยอะมาก ขนาดตัวเครื่องบางมากนะครับบางประมาณ 7.3 7.4มิลลิเมตรอ่ะคือบางแบบบางเวอร์ๆเลยนะครับเทียบกับมือถือที่ผมมีอยู่อย่างเช่น iPhone 13 เทียบกับ S21 Ultra คือบางกว่ากันแบบครึ่งๆอ่ะแล้วก็น้ำหนักครับเบามากครับคุณอย่าลืมนะครับว่านี่แบบจอ 6.44 แบต 4,000 กล้อง 50 ล้านหลังกล้อง 44 ล้านข้างหน้าคือมันบางขนาดแบบเฉียบอ่ะแล้วเบาประมาณ 170 กว่ากรัมอ่ะพอร์ตการเชื่อมต่อที่ให้มาเนี่ยเป็น Type C นะครับแล้วก็เป็นลำโพงเดี่ยวแล้วไม่มีแจ็ค 3.5 มิลมาให้เพราะใส่ไม่ได้ครับตอนเสียบชาร์จเนี่ยคือผมรู้เลยว่าทำไมมันถึงไม่สามารถใส่แจ็ค 3.5 มิลมาได้เพราะตัวมันบางมากเอาง่ายๆแค่พอร์ต Type C จะใส่ไปเนี่ยยังยากเลยครับ <laughs> คือบางเกินเข้าใจว่าแต่ว่าในกล่องเนี่ยนะครับเขาแถมเคสแถมฟิล์มแถมหัวชาร์จแถมสายชาร์จและแถมหูฟังพร้อมกับแถมตัว dongle ที่แปลงจาก Type C มาเป็นแจ็ค 3.5 มิลมาให้ด้วยเผื่อว่าคุณอยากจะใช้หูฟังของเขาหรือว่าเผื่อว่าคุณอยากจะไปต่อเครื่องเสียงหรือทำนู่นนั่นนี่กับแจ็ค 3.5 มิลอะไรเงี้ยเขามีมาให้สเปคคร่าวๆมีประมาณนี้เดี๋ยวเรามาลองดูการใช้งานจริงกันแล้วกันว่าเป็นยังไงบ้างนะครับมีอะไรบ้างที่ผมชอบมีอะไรบ้างที่ผมไม่ชอบมีข้อดีข้อเสียยังไงเดี๋ยวมาพูดคุยกันนะครับเอาเริ่มจากโซเชียลมีเดียก่อนแล้วกันนะครับความลื่นไหลในการใช้งานโซเชียลมีเดียนะครับ Facebook Line จง IG อะไรพวกนี้สบายหายห่วงนะครับผมชอบอย่างหนึ่งคือตัว UI ใหม่ของเขาเนี่ยนะครับมันใช้งานง่ายขึ้นใช้งานสนุกขึ้นแล้วก็การใช้งาน Multi Window เนี่ยเก่งขึ้นคุณสามารถที่จะทำให้ตัวที่เป็นหน้าต่างลอยหรือว่า Picture in Picture ของเขาเนี่ยนะครับปรับขยายได้อิสระมากขึ้นแล้วก็ที่ผมไปลองมานะคือผมลองนึกสภาพดูว่าผมเป็นน้องๆที่แบบเรียนออนไลน์แล้วก็แบบรู้สึกว่าเฮ้ยการที่เรานั่งประชุมหรือว่าการที่เรานั่งเรียนออนไลน์ทั้งวันอะไรเงี้ยบางทีมันอาจจะแบบเราอยากจะพักผ่อนสายตาบ้างแต่ว่าก็ยังต้องอยู่ในการประชุมออนไลน์อยู่อะไรเงี้ยเราก็สามารถจะใช้ฟีเจอร์เนี่ยครับเปิด Facebook ขึ้นมาแล้วก็มาถ่ายเล่นโดยที่แอปพลิเคชันที่เรากำลังใช้งานกล้องอยู่ในตอนนั้นเนี่ยก็ยังทำงานอยู่คือมันสามารถทำงานแบบนี้ได้เพราะว่า1ละ CPU มันแรงพอ2คือ RAM มันให้มาเยอะมันมีอยู่แอปพลิเคชันหนึ่งเว้ยที่ผมไปเจอมาแล้วผมค่อนข้างเซอร์ไพรส์มากก็คือ TikTok กับ Instagram Instagram เนี่ยเรารู้อยู่แล้วนะครับเป็นแอปพลิเคชันที่ไม่สามารถจะแบ่ง2หน้าจอได้แต่ว่าของ vivo เนี่ยนะครับเราสามารถเซตมาให้มันกลายเป็นตัวหน้าต่างเล็กได้แล้วดูดิเนี่ยอันนี้ก็เล่นไปนะครับ สมมุติอันนี้นะลองเปิดนี้ดูนะแล้วผมเปิด YouTube ก็ได้เปิด Facebook ก็ได้สมมติผมเปิด Facebook มาเห็นไหม Instagram ก็เล่นไปปกติเลยนะครับการใช้งาน Multi Window เนี่ยมันง่ายมันสะดวกขึ้นมากๆถ้าถามในเรื่องของซอฟต์แวร์ถามในเรื่องของความลื่นนะครับผมให้ 10 10 ใครชอบใช้งานแบบนี้นะเปิด2หน้าจอเปิดหน้าต่างเล็กหรือว่าทำเป็น2จออะไรเงี้ยมันทำได้นะครับซอฟต์แวร์ค่อนข้างเสถียรด้วยอันนี้ปล่อยผ่านเรื่องโซเชียลมีเดียนะครับถัดไปเรื่องของการดูหนังนะครับ Netflix เป็น L1 นะครับสีสันจอสวยเอาง่ายๆว่าดูหนังฟินเลยแหละเพียงแต่ว่าจุดตำหนิมันมีอยู่2ที่ที่แรกก็คือตัวกล้องหน้าที่มันเป็นติ่งหยดน้ำลอยลงมาบางคนก็ไม่ชอบบางคนก็แบบเอ้ยรู้สึกว่าดีกว่าหลุมในจออันนี้แล้วแต่ว่ามันเล็กนิดเดียวครับมันไม่ได้เยอะมากกับอีกอันเลยคือมันเป็นลำโพงเดี่ยวครับมันไม่ใช่ลำโพงคู่ราคา 12,999 บาทนะครับในทัศนคติส่วนตัวผมนะคิดว่าควรจะต้องเป็นลำโพงคู่ได้แล้วนี่ก็เป็นจุดพิจารณาในเรื่องของการดูหนังนะดังนั้นถ้าให้คะแนนโซเชียลมีเดียกับการดูหนังฟังเพลงผมคงให้คะแนนสัก 9 เต็ม 10 หักไปในเรื่องของ refresh rate หน้าจอที่ไม่ใช่ 90 ไม่ใช่ 120 และไม่มีลำโพงคู่มาให้ ถัดไปเรื่องของการถ่ายรูปนะครับสมาร์ทโฟนตัวนี้เนี่ยออกแบบมาเพื่อถ่ายรูปกล้องหน้าเป็นพิเศษที่ต้องพูดแบบนี้เพราะว่าผมเนี่ยลองเอากล้องหน้าไปลองใช้งานมาเอากล้องหลังไปลองใช้งานมาผมรู้สึกว่ากล้องหน้ามันเด่นกว่าค่อนข้างเยอะเด่นกว่าทั้งเรื่องของภาพนิ่งเด่นกว่าทั้งเรื่องของวิดีโอเด่นกว่าทั้งเรื่องของลูกเล่นหรือว่าโหมดการใช้งานนั่นนี่คือกล้องหน้ามันเด่นมาก skin tone ความหวานความแหววคือมันถ่ายสวยอะคือผมไม่รู้จะบรรยายยังไงคือมันถ่ายสวยคุณลองดูตัวอย่างภาพที่ผมไปถ่ายมาแล้วกันนะว่าเฮ้ยกล้องหน้าเป็นยังไงในการถ่ายภาพนิ่งคือผมเอาไปถ่ายมาเนี่ยผมบอกเลยว่าชอบมากรู้สึกว่าแบบเฮ้ยมันสวยตัดขอบดี portrait ก็ดีในโหมดถ่ายปกติก็ดีหรือว่าในการถ่ายกลางคืนก็ดีเนี่ยนะครับมันเยอะซะจนวันนี้อาจจะพูดไม่หมดด้วยซ้ำเอาง่ายๆกล้องหน้าครับในเรื่องของการปรับ bokeh คุณก็สามารถปรับได้นะครับลูกเล่นในงานภาพนิ่งกล้องหน้านะนี่เราแค่พูดถึงภาพนิ่งก่อนนะลูกเล่นแม่งเยอะมากอันดับแรกสไตล์ก็มีตั้งแต่ Fresh Texture 80 Rococo Grey Film Holiday คือเยอะเพียบนะครับ หรือถ้าว่าคุณอยากจะได้แบบ filter filter ก็มีตั้งแต่พวก Grapefruit Night Bread Macaron นะครับ Silent หรือว่า Iceland Western Film หรือ Japanese หรือคุณอยากจะใช้ฟีเจอร์ที่เป็นพวก Light Effect การทำแสงเข้าแสงออกแสงสตูดิโออะไรเงี้ยเขาก็มีมาให้ ผมอาจจะพูดวันนี้ไม่หมดนะครับ คือโหมดมันเยอะมาก ลองไปเล่นดูที่ช็อปครับ ผมว่าโหมดในการถ่าย Beauty เนี่ยทั้งกล้องหน้ากล้องหลังเลยนะ มีเกิน 20 แน่นอนอ่ะแล้วก็ไอฟีเจอร์ Eye Auto Focus ในกล้องหน้าเนี่ยนะครับไม่จำเป็นนะว่าจะต้องใช้กับซอฟต์แวร์ของเขา ผมลองเอาไปไลฟ์ใน Instagram นะครับ ลองไปถ่าย IG Story ดู ลองไปถ่าย TikTok ลองไปถ่ายลง Facebook ดู ก็สามารถใช้งานได้เช่นเดียวกันครับเขาทำตัวเหมือนเป็นกล้องหลังเลย เจ๋งนะครับ ชอบอันเนี้ยใช้ได้ ทีนี้ภาพนิ่งในกล้องหลังนะครับก็มีเลนส์50 ล้าน f 1.8 มาให้นะครับมีเลนส์ Ultra Wide 8 ล้านมาให้ แล้วก็มีเลนส์ macro 2 ล้านมาให้ skin tone ของภาพกล้องหลังที่ออกมาเนี่ยถ้าเกิดว่าคุณจะเอาไปถ่ายอะไรก็ตามแต่ที่ไม่ใช่คนเป็นอาหารเป็นอาคารเป็นวิวทิวทัศน์หรืออะไรก็ตามแต่เนี่ยนะครับถ้าคุณอยากได้ภาพสวยๆหรือว่าสีสวยๆนะครับคุณอาจจะต้องถือน้องเขาแป๊บหนึ่ง แล้วให้ AI เขาวิเคราะห์สักแป๊บหนึ่งนะครับประมาณสัก 1-2 วิแล้วมันจะขึ้นโลโก้อย่างเงี้ยขึ้นมาให้ AI เขาจะวิเคราะห์ขึ้นมาว่าเฮ้ยมันเป็นต้นไม้นะมันเป็นอาคารนะนู่นนั่นนี่นะแต่ถ้าเกิดว่าเราถ่ายเร็วๆโดยที่แบบเราควักขึ้นมาแล้วเราถ่ายเลยเนี่ยภาพมันจะออกมาเป็นโซนแบบ beauty เกือบทุกภาพคือ character ของกล้องของเขาเนี่ยนะครับไม่ว่าจะเป็นเลนส์หลักหรือว่าเลนส์ ultra wide มันจะเซตค่า default มาเป็น beauty ไว้ก่อนถ่ายวัดมาเนี่ยโอ้โหวัดคือสวยเลยครับหวานเจี๊ยบเลย ถ่ายดอกไม้มาคือหวานน้ำผึ้งขึ้นเลยอะไรเงี้ยถ้าเกิดว่าคุณอยากจะได้ภาพสวยๆนะรอนิดหนึ่งแต่ถ้าเกิดเมื่อไหร่ก็ตามแต่ที่คุณถ่ายคนครับสวยทุกรูปครับถ่ายกล้องหลังนี่แบบอย่างจี๊ดนะครับเลนส์หลักก็ได้เลนส์ ultra wide ก็ดีมันเกิดมาเพื่อถ่ายคนน่ะคุณจัด vivo ตัวนี้ได้เลยครับสวยมากข้อเสียที่ผมไปเจอมานะคือเลนส์หลักกับเลนส์ ultra wide เนี่ยนะครับถ้าเกิดว่าเรารีบๆถ่ายสีของเลนส์หลักกับสีของเลนส์ ultra wide เนี่ยบางรูปมันไม่เท่ากันอย่างเช่นบางรูปเลนส์หลัก AI ยังไม่ได้ทำงานก็จะหวานเลนส์ ultra wide AI ทำงานก็จะเข้มอะไรเงี้ยถ้าเอาไปถ่ายคนนะผมให้ 10 10 ถ้าถ่ายวัดวาอารามถ่ายสถานที่ถ่ายดอกไม้ถ่ายอาหารบ่อยๆผมให้ประมาณ8เลนส์ ultra wide ดีไหมที่ให้มานะครับ8ล้านพิกเซลผมว่า rate ราคานี้นะควรจะต้องดีกว่านี้ผมเป็นคนที่ใช้เลนส์ ultra wide บ่อยเลนส์ macro 2ล้านที่ให้มาก็เพียงพอสำหรับการใช้งานทั่วๆไปครับไม่ได้หวือหวามากมายนักแล้วก็เลนส์ macro ใน rate ราคานี้หลายๆตัวก็เป็น5ล้านพิกเซลกันแล้วตัวนี้ยังเป็น2ล้านพิกเซลอยู่ส่วนโหมดในการถ่ายรูปกล้องหลังนะครับกล้องหน้าว่าเยอะแล้วเนี่ยกล้องหลังเยอะไม่แพ้กันเลยครับการทำเฉดสีการทำโหมดภาพหรือว่าการใส่สไตล์นั่นนู่นนี่นะครับสไตล์กล้องหน้ากับกล้องหลังจะไม่เหมือนกันนะครับแต่ว่าฟิลเตอร์เนี่ยเหมือนกันแล้วก็ light effect เนี่ยเหมือนกันคุณลองดูตัวอย่างภาพแล้วกันเพราะว่าสไตล์ของเขาเนี่ยคือเจ้มจนจริงๆอ่ะกล้องหลังเนี่ยจะมีอยู่อีกหนึ่งโหมดที่สำหรับการถ่ายภาพนะจะพิเศษขึ้นมาสำหรับผมก็คือโหมดที่เรียกว่า Double Exposure นะครับเขาจะเป็นการทำภาพซ้อนขึ้นมาเขาเรียกว่าภาพ Overlay นะครับเดี๋ยวผมขึ้นมาให้ละกันเนาะก็จะมีพวกดอกไม้หมู่ดาวภูเขาดอกไม้อะไรเงี้ยแล้วก็เราสามารถ add ภาพเพิ่มเข้าไปได้เพื่อเป็น Overlay ได้อีกนะครับเป็น Double Exposure หรือว่าการถ่ายภาพซ้อนนั่นเองเนาะก็เป็นลูกเล่นที่เขาติดมาให้จากโรงงานคะแนนในเรื่องกล้องนะถ้าเอาแค่ Quality นะครับทั้งภาพนิ่งกล้องหน้ากล้องหลังผมให้โดยรวมประมาณ 8.5 ถัดไปเป็นงานวิดีโอ งานวิดีโอกล้องหน้าเนี่ยจะ setting ได้สูงกว่ากล้องหลังนะแปลกไหมปกติเวลาเรารีวิวสมาร์ทโฟนเนี่ยเราจะเจอว่ากล้องหน้าเนี่ยได้แค่ Full HD กล้องหลังได้ 4K ตัวเนี้ยกล้องหน้าสามารถที่จะ setting ให้ได้ Full HD 60 Full HD 30 และ Full HD 24 เฟรมเผื่อใครชอบถ่ายหนังนะครับแล้วก็มีโหมดถ่ายหนังมาให้ด้วยนะเป็น Movie Mode คือเขาจะทำขอบบนขอบล่างให้นะครับสิ่งที่มันพิเศษแล้วก็ดีกว่าชาวบ้านชาวเมืองเขาคือมันมี Auto Focus มาให้แล้วก็สามารถใช้งานฟีเจอร์ Eye Auto Focus ในงานวิดีโอได้ทุกความละเอียดสามารถใช้งานวิดีโอที่เป็น Beauty ก็ได้สามารถจะใส่ฟิลเตอร์ไปกับวิดีโอก็ได้แต่ว่าถ้าเกิดเมื่อไหร่ก็ตามแต่ที่คุณใส่ Beauty หรือว่าใส่ฟิลเตอร์เข้าไปในวิดีโอเนี่ยนะครับมันจะกลายเป็น 720p หรือว่า HD ไม่ใช่ Full HD ดังนั้นถ้าถ่ายลง TikTok ถ่ายลง IG Story นะครับใช้โหมดได้ใช้โหมด Beauty ใช้โหมดฟิลเตอร์ได้แต่ถ้าเกิดว่าต้องการเอาไปทำต่อตัดคลิปลง YouTube หรืออะไรเงี้ยผมแนะนำว่าอย่าเปิดฟิลเตอร์กับอย่าเปิดโหมด Beauty ก็พอนะครับไม่งั้นมันคุณภาพมันจะน้อยไปหน่อยนะครับทำงานค่อนข้างยากกล้องหลังนะครับสามารถถ่ายวิดีโอได้ Full HD 60 นะครับสามารถถ่ายวิดีโอได้ Full HD 30 และ Full HD 24 เฟรมนะครับก็ maximum อยู่แค่ Full HD ครับไม่สามารถกระดึบไปถึง 4K ได้เหมือนกับรุ่นพี่ก่อนหน้านี้อย่างที่เล่าไปเนาะน่าเสียดายครับเลยราคานี้หลายๆตัวถ่าย 4K กันได้แล้วใช้งานได้ไหมใช้งานได้ครับแต่ไม่ได้หวือหวามากคือเน้นแบบเน้นลงโซเชียลไม่ได้เน้นเป็นแบบ vlogger อะไรขนาดนั้นแล้วก็ไมค์ของมันไม่ได้ดีมากมายนักนะครับอยู่ในเกณฑ์กลางๆเมื่อเทียบกับ rate ราคานี้นะกล้องหลังเองเนี่ยแจ่มเหมือนกันตรงที่ว่าเขามีฟีเจอร์ Eye Auto Focus มาให้คือไม่ได้มีให้แค่กล้องหน้านะกล้องหลังก็แบบมี Auto Focus ที่มันฉลาดแล้วก็สามารถเจาะไปที่ดวงตาได้นะครับจะตาซ้ายตาขวา auto หรือแม้กระทั่งว่าคุณใส่แว่นอยู่อย่างเงี้ยครับมันก็สามารถ auto focus มีโหมดกันสั่นมาให้ครับจะมีอยู่ 2 แบบคือมี Standard กับ Ultra นะครับ Standard ก็ crop มานิดหน่อยนะครับ Ultra เนี่ยจะ crop เข้ามาค่อนข้างเยอะแต่ว่า Ultra เนี่ยจะต้องใช้กับ Full HD 60 นะถ้าเป็น Full HD 30 เนี่ยไม่สามารถใช้งาน Ultra ได้นะครับส่วนกล้องหน้าเนี่ยนะครับจะมีกันสั่นที่เพิ่มขึ้นมาให้อันหนึ่งคือกันสั่นของเขาเนี่ยจะเป็น steady face นะครับก็คือมันจะจับหน้าเราแล้วมันก็จะทำกันสั่นในวันนี้ที่ผมกำลังพูดอยู่เนี่ยครับไอตัวซอฟต์แวร์ที่ใช้ในการทำ steady face เนี่ยมันยังไม่ได้เสถียรมากมายนักอาจจะต้องรออัปเดตให้มันดีกว่านี้หน่อยหนึ่งถ้าผมให้คะแนนนะสำหรับงานวิดีโอในกล้องหน้าแล้วก็งานวิดีโอในกล้องหลังเนี่ยผมคงให้ประมาณสัก 8.5 จนถึง 9 ถ้าเกิดว่าคุณใช้ Quality แค่ Full HD 60 เฟรมเต็มที่แล้วไม่ได้ใช้ 4K เลยพี่คอมผมตัดไม่ไหวอะไรเงี้ยผมอาจจะให้คะแนนสัก 9 จนถึง 9.5 ขึ้นอยู่กับความซีเรียสด้วยนะครับถัดไปเป็นเรื่องของการเล่นเกมนะครับการเล่นเกมเนี่ยก็มีทั้งดีแล้วก็มีทั้งไม่ดีเอาเริ่มจาก rov เลยแล้วกันนะครับ rov ถามว่าเล่นลื่นไหมลื่นครับแต่มันยังเปิด 60 frame rate ไม่ได้อย่างที่เล่าไปอาจจะด้วยหนึ่งละ CPU ยังใหม่อยู่หรือยังไม่ได้ไป co กันหรือยังไม่ได้คุยกันหรืออะไรก็ไม่รู้นะครับแต่ในวันนี้ยังเปิดได้แค่ 30 frame rate เหมือนกันเลยกับ Snapdragon 778 ถัดไปที่ผมเล่นอยู่ก็คือเกม pubg pubg เนี่ยเราสามารถปรับ setting ได้ค่อนข้างสูงนะผมว่ามันตามราคาเราสามารถปรับ smooth แล้วให้กราฟิกเป็น Ultra หรือเราสามารถปรับกราฟิกให้เป็น balance แล้วปรับ frame rate เป็น Ultra คล้ายๆกับพวก 765 นะครับหรือว่าพวก 800U เลยประมาณนี้นะครับไม่ได้หนีห่างจากนี้มากมายนะเล่นได้สบายนะครับแต่ข้อเสียของการเอาไปเล่นเกมแนว pubg หรือว่าแนวแบบ Call of Duty อะไรเงี้ยครับคือลำโพงเป็นลำโพงเดี่ยวดังนั้นแยกซ้ายขวาไม่ได้ถ้าเป็นเกมบ้านๆอย่าง rov หรือว่าพวก LOL อะไรเงี้ยเกมที่มันไม่ต้องใช้เสียงที่แบบซ้ายขวาก็ได้หรือ ROX RM อะไรเงี้ยถ้าเป็นอย่างนั้นนะก็ไม่น่าจะมีปัญหาสุดท้ายที่ผมไปทดสอบมาคือเกมที่มันค่อนข้างหนักก็คือ Genshin Impact นะครับ Genshin Impact เนี่ยถือว่าเล่นได้ลื่นกว่าที่คิดนะโดยการปรับภาพให้ต่ำอะไรเงี้ยแล้วก็เล่นอัดบันทึกหน้าจอหรือว่าเล่นไปอะไรไปมันก็สบายโดยสรุปผมให้คะแนน rov ในวันนี้นะ7เต็ม10 pubg ผมให้คะแนนสัก 8.5 จนถึง 9 เต็ม 10 ถ้าเป็นเกมที่มันเป็นระดับสูงอย่างเช่น Genshin อย่างเงี้ยให้คะแนน Genshin สัก 8 เต็ม 10 อยู่ในเกณฑ์ดีครับไม่ได้ดีเวอร์แล้วก็ไม่ได้แย่เวอร์ดังนั้นคะแนนโดยรวมของการเล่นเกมนะผมจะให้สัก 7.5 เต็ม 10 ว่ะสุดท้ายเรื่องแบตเตอรี่ fast charge เซนเซอร์แล้วก็การนำทางนะครับเอาเริ่มจากแบตเตอรี่ก่อนแล้วกันนะครับอึดมากนะครับเล่นเกมอย่างเงี้ยตะเกียเล่นเกมไปนะครับไก่แบงค์1ชั่วโมงเนี่ยแบตเตอรี่ลดไปแค่ 20-23% เท่านั้น อันนี้คือเล่นผ่าน 5G แล้วนะครับ ถ้าเกิดว่าคุณเล่นผ่าน Wi-Fi อึดกว่านี้แน่นอน คือแบตมันน้อยอ่ะ แบตมัน 4,000 มิลลิแอมป์แม่งอ่ะทำไมมันอึดได้ขนาดนี้ก็ไม่รู้นะครับ เอาไปดูหนังมาครับ เนี่ยดู Netflix ค้างอยู่ ดูผ่าน Wi-Fi กับดูผ่าน 5G แบตลดพอๆกันเลยครับ คือประมาณแบบ 7% ใน 1 ชั่วโมง ถ้าชอบดูหนังจัดได้เลยครับ หรือถ้าเกิดว่าคุณใช้หมดไปแล้วนะครับ มันจะมีฟีเจอร์ Fast Charge 44 วัตต์ของเขานะครับ ของเขาเนี่ยเขาวัดโดยการมีแบตเตอรี่ 1%จนถึง 69% เขาบอกว่าใช้เวลาแค่ครึ่งชั่วโมง แต่ผมเนี่ยแบตเตอรี่หมดเกลี้ยงเลย ชาร์จจาก 0 จนถึง 53-54% นี่แหละนะครับในครึ่งชั่วโมงนะครับ ดังนั้นของผมกับของเขาเนี่ยห่างกันพอสมควร แต่ว่าเราสตาร์ทต่างกัน 44 วัตต์ที่ให้มานะครับ0จนถึง 100 ของผมนะ อยู่ที่ประมาณ 1 ชั่วโมงนิดๆ 1 ชั่วโมง 10 นาทีอยู่ประมาณนี้ เทียบกับ rate ราคานะครับ ถือว่าปกติค่อนไปทางดีด้วยซ้ำไป ความร้อนนะครับในการเล่นเกม ความร้อนในการใช้งาน ความร้อนในเรื่องของการดูหนังฟังเพลงอะไรเงี้ยถือว่าน้อยมาก แต่ผมไปเล่นเกมกับแบงค์มาครับ1ชั่วโมงอุณหภูมิสูงขึ้นมาแค่ประมาณ 6 องศา คือน้อยมาก อันนี้ส่งจาก CPU ที่เป็น Dimensity 810 มั้งการ์ดจอ 3 core ลดลงมาเหลือ 2 core อะไรเงี้ยคือไม่ต้องแรงมาก เน้นไม่ต้องร้อนเลยเน้นใช้งานทั่วไปอะไรเงี้ยไม่รู้แต่ว่ามันเป็นอย่างนั้นจริงๆนะครับ การใช้งาน 5G ครับ ด้วยความที่มันเป็น Dimensity เนาะมีฟีเจอร์ Smart Switch นะครับ มีฟีเจอร์ Standby เวลาเราแบบไปอยู่ในพื้นที่ที่แบบว่าเอ้ย 5G ไม่ได้เยอะ มันก็สวิตช์ตัวเองเนี่ยให้กลายเป็น 4G Plus หรือว่า 4G ธรรมดาได้เองอัตโนมัติแล้วเร็ว ฉลาดนะครับซอฟต์แวร์ถือว่าฉลาดเลย speed ความเร็วของ Wi-Fi แล้วก็ของ 5G นะครับ อันนี้สำหรับผมเนี่ยค่อนข้างที่จะประทับใจ speed 5G นะ กับ speed 4G Plus ผมว่าดีนะครับ 5G เนี่ยสูงสุดที่ผมไปวัดได้เลยเนี่ยนะครับจะอยู่ที่ประมาณนะนี่เห็นไหม speed 5G 550/120 เวลาเราติดตั้งแอปเนี่ยถ้าเป็น 4G เราอาจจะต้องรอประมาณสัก 1 นาทีเนาะดาวน์โหลดตึกตึกตึกแล้วก็ติดตั้งแต่ 5G เนี่ยคุณจิ้มปุ๊บเนี่ยนะครับประมาณ 3 วิมันโหลดเสร็จเลย หรือบางคนบ้านอยู่ต่างจังหวัดนะครับหรือว่าอยู่ในพื้นที่ที่มันห่างไกลเสาสัญญาณ 5G เนาะตัวเนี้ยเขามี 4G Plus ให้มี VoLTE ให้ พอมันเป็นตัว 4G Plus อ่ะ 111 เมก speed มันไม่ได้แย่เลยนะครับ มันแตะหลักร้อยเลยนะเว้ย 4G Plus แม่งยังเก่งอ่ะ แต่ Wi-Fi เฉยๆสำหรับผมนะ Wi-Fi เฉยๆ อยู่ในเกณฑ์ที่ดีครับ สูงสุดอยู่ที่ประมาณ 350/350 คือไม่เกิน 400 เอางี้ดีกว่า 5G เร็วกว่าอีกอ่ะดูดิถ้าเกิดให้คะแนนนะครับเรื่องของการรับสัญญาณ Wi-Fi กับ 5G เนาะ 5G เนี่ยผมให้ 10 Wi-Fi เนี่ยผมให้สัก 8 เต็ม 10 ประมาณนี้นะครับ สุดท้ายคือการนำทาง อย่างเช่นแบบจังหวะที่มันจะเลี้ยวอะไรเงี้ยครับ มันจะบอกล่วงหน้าได้เร็วกว่าพวก iPhone นะครับ iPhone 12 iPhone 13 เนี่ยเวลาแบบจังหวะจะถึงโค้งเลี้ยวอะไรเงี้ยมันก็จะบอกกระทันหันใช่ไหมอันเนี้ยเหมือนมันจะคิดล่วงหน้าไว้ให้แล้วนิดนึง แล้วก็การจับ GPS ค่อนข้างดี อันนี้ผมให้ผ่านนะครับ พี่ๆไรเดอร์หรือว่าคนที่แบบว่าจะใช้มือถือในการนำทางบ่อยๆ จัดได้เลย ผมชอบนะ การนำทางที่ผมให้เลย 10 10 ใน rate ราคานี้ผมให้ผ่านใช้งานได้จริงครับ ผมรอไปใช้งานมาแล้วผมกล้า confirm หมดละนี่คือการรีวิวทั้งหมดนะครับหลังจากที่เอาไปใช้งานมาประมาณ 2 สัปดาห์กับ vivo V23e คุ้มไหมกับ 12,999 บาทนะครับอยู่ที่ว่าคุณเอาไปใช้งานแบบไหน ถ้าเล่นเกมกับถ่ายวิดีโอเป็นหลัก ผมว่าไม่ค่อยคุ้ม ถ้าเน้นใช้งานกล้องเซลฟี่ เน้นใช้งานถ่ายรูปสวยๆ เน้นศูนย์บริการดีๆ ไว้ใจได้ อุ่นใจได้ อาจจะตอบโจทย์คุณก็ได้ ลองดูคลิปนี้ไว้ประกอบการตัดสินใจครับ ทดสอบเกมเพิ่มเติม เดี๋ยวไปลงให้ในช่องแบงค์เกมจ๋านะครับ ลองไปกดดูได้เนาะ เผื่อใครอยากจะไปเลือกซื้อ vivo รุ่นนี้อยู่ลองมาเล่นเกม อยากจะรู้ว่ามันเล่นเกมไหวไม่ไหวยังไงนะครับ ใครมีอะไรเพิ่มเติมก็คอมเมนต์ถามเข้ามาได้นะครับ เดี๋ยวจัดให้นะครับ ขอบคุณ vivo ด้วยนะครับที่ส่งมาให้เราได้ลองเล่นก่อนที่เขาจะเปิดตัวในประเทศไทยนะครับ วันที่ผมกำลังปล่อยคลิปนี้เขาวางขายหรือว่ามีให้ pre-order เรียบร้อยแล้วนะครับ มีทั้งหมด 2 สี สีที่ผมใช้อยู่ตอนนี้นะครับก็จะเป็นสี Sunshine นะครับ แล้วก็อีกสีหนึ่งก็จะเป็นสีขาวดำนะครับ จะเป็นดำๆเทาๆนิดนึงเนาะ เจอใหม่ในคลิปหน้าเนาะ ลาไปก่อน สวัสดีครับ จุ๊บๆ